ถ้าจะดูอะไรต่ออาจจะแม่นน้อยลง
ครับ
<coughs> เรียนถามอาจารย์นิดนึงสิคะตอนนี้มันมีคนตั้งตัวนะคะเชื่อเรื่องนู้นเชื่อเรื่องนี้ หมอพดพ่อมดหมอผีเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
ครับ
เชื่อถือได้ไหมคะ
ในส่วนตัวผมจะบอกงี้อาจารย์ครับท้ายที่สุดแล้วเราต้องมีแก่นมีหลักในเรื่องของความเชื่อสิ่งเหล่านั้น ในหลักของชาวพุทธเนี่ยหลักกาลามสูตรพระพุทธเจ้าก็สอนอยู่เสมอว่าเวลาที่เราจะเชื่ออะไรต้องพิสูจน์หาเหตุผลสิ่งนั้นก่อนฉะนั้นสิ่งที่เราจะเชื่อเนี่ยต้องบอกว่ามันต้องมีแกนหลักมีแกนยึดอย่างเอาง่ายๆอาจารย์ในอาชีพหมอดูเนี่ยคุณจะไปดูดวงกับใครหรือจะให้ความเคารพนับถือในเรื่องของการดูดวงชะตากับบุคคลท่านนั้นน่ะคุณก็ต้องดูปูมประวัติของเขาว่าเขามีการยอมรับหรือการดูดวงเนี่ยเป็นอาชีพมากี่ยาวนานเป็นกี่ปีเป็น10 ปีหรือว่ากี่ปีก็ตามแหละแต่ว่าคนที่การยอมรับสนับสนุนเขาเนี่ยมันเป็นคนที่เขาเชื่อแบบมีเหตุผลหรือเปล่า
ถ้าสมมติมีคนเชื่อเยอะล่ะคะแล้วก็เพิ่งเกิดลัทธิใหม่อย่างแก๊งเชื่อมจิตอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าแกนหลักมีหรือเปล่านึกออกไหมครับในเรื่องของความเชื่อตรงนั้น
อ่ะก็ เป็นพญานาคกลับมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าเป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมก็มีแกนนะคะ
เป็นความเชื่ออาจารย์แต่ส่วนตัวผมก็จะบอกงี้ครับว่าเวลาเชื่ออย่างเงี้ยมันทำให้เราชีวิตเราดีขึ้นไหม นะครับเราทำให้ชีวิตเรามีความเจริญรุ่งเรืองทางโลกทางธรรมหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างอาจารย์บอกง่ายๆว่าถ้าเขาเป็นบุตรของพระพุทธเจ้ามาเกิดเนี่ยภูมิความรู้เขาจะต้องมีภูมิความรู้ที่ละเอียดละออมากหรือแม้แต่การเป็นพระอนาคามีมาเกิดเนี่ย
ค่ะ
ลักษณะของอารมณ์ของคนที่เป็นพระอนาคามีเนี่ยมันแทบจะไม่มีเรื่องของรักโลภโกรธหลงหลงเหลืออยู่แล้วอาจารย์สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องวัดในเรื่องของหลักศาสนาพุทธที่ดีที่สุดในการจะพิสูจน์ว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอมอาจารย์
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเราสองคนนั่งดูกันเดียนก็มองดูนะคะ
ครับ ครับ
มันก็มีความรู้สึกเป็นการส่วนตัวเดียนเชื่อ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีใครก็บอกเราสองคนนี้งมงายมากเลย <laughs> มาเสียเวลานะคะนั่งออกอากาศโอ้ยไร้สาระอาจารย์จะมีความรู้สึกยังไงและอยากจะพูดอะไรคะ
ครับ คือผมจะบอกอย่างนี้ว่าโดยส่วนตัวในฐานะเป็นนักพยากรณ์แล้วก็หมอดูมาเป็นระยะเวลา 17 ปีที่เผยแพร่ศาสตร์พรหมยานพยากรณ์ทั้งในและต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ถ้าศาสตร์นี้ไม่ได้รับการยอมรับหรือสอนคนให้งมงายเนี่ยมันจะอยู่ในสังคมไทยได้ยากอาจารย์อย่างที่มีเคสกรณีที่คนออกมาต่อต้านในความเชื่อด้านต่างๆเนี่ยครับเพียงแต่ว่าเวลาที่เราจะดูดวงหรือเป็นนักโหราศาสตร์เนี่ยเวลาเราเชื่ออะไรสุดท้ายเนี่ยก็ต้องยึดในเรื่องของหลักการเหตุและผล
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าฟังคำทำนายแล้วก็เชื่อไปหมดไม่ได้อาจารย์
ค่ะ
นะครับ
เดียนขอ3 ใบได้ไหมคะ
ได้เลยอาจารย์นะ
อนาคตแก๊งเชื่อมจิต
ดูอาจารย์ยังสนใจเรื่องนี้อยู่นะเป็นกระแสแรงมากในช่วงนี้
มาเดียนก็เพียงแค่อยากรู้ไปเท่านั้นแหละค่ะ
ไพ่พระจันทร์ความอ่อนไหวความสับสนของคนนะฮะอันนี้หมายถึงคนที่ขี่ม้าแล้วกำลังหันซ้ายหันขวาจะไปทางไหนหาทางออกให้ตัวเองอยู่อาจารย์งงมากตอนนี้
ค่ะ
แล้วไพ่โมราเนี่ยหมายถึงการทรยศหักหลังการแทงกันการทำร้ายกันจนถึงเสียชีวิตในมุมนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการมีคดีความที่รุนแรงมากขึ้นการไม่ยอมกันการทะเลาะเบาะแว้งการแตกเป็นฝักเป็นฝ่ายที่รุนแรงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นไพ่พระเทวฤาษี สุดท้ายแล้วเนี่ยพระเทวราศีมันแทนเรื่องของคนที่มีความรู้อาจารย์ คนที่เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต หรือคนที่มีความรู้ทางพุทธศาสนาเนี่ยจะเป็นคนออกมาตัดสินและชี้ทางสว่างเองว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกหรือผิด แต่ไพ่สองใบก็จะบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เขาไม่ดีเลยอาจารย์เพราะไพ่โมราขึ้นเนี่ยหมายถึงการทรยศหักหลังกันในกลุ่มของเขา
ค่ะ
หรือมีโอกาสที่จะเพลี่ยงพล้ำหรือเสียทีให้กับเรื่องของการฟ้องร้องครั้งนี้มากอาจารย์
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะอาจารย์เจ้าขาเดียนเชิญอาจารย์มาครั้งแรกเดียนคิดว่าเดียนติดใจเดียนอยากจะเชิญมาอีกแต่วันนี้เดียนอยากให้อาจารย์มีโอกาสพูดอะไรกับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการค่ะเดียนเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับในส่วนตัวผมเองเนี่ยต้องบอกว่าศาสตร์พรหมยานพยากรณ์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ ได้รับการคิดค้นโดยคนไทยแล้วก็เผยแพร่ศาสตร์นี้มาตั้งแต่ปี 2550 นะฮะผ่านเรื่องของหนังสือพรหมยานพยากรณ์นะครับหรือแม้แต่ผ่านในเรื่องของการอบรมสัมมนาและการดูดวงตลอดระยะเวลา 17 ปีของผมเนี่ยนะครับมันได้รับการยอมรับว่าพรหมยานพยากรณ์ถือว่าเป็นศาสตร์หนึ่งที่มีความแม่นยำสูงในสังคมไทยในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าทั้งสื่อทั้ง ข่าวต่างๆเนี่ยก็ออกมากมายแต่กำลังจะย้ำคุณผู้ชมทุกคนเสมอนะว่าเวลาเราจะเชื่อเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยเราจะเชื่อเพื่อนำเอาความรู้และประโยชน์จากคำทำนายนั้นมาตัดสินใจ
ค่ะ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองและต้องไม่งมงายต้องศรัทธาด้วยประกอบด้วยปัญญาเสมอแล้วจะทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้ศาสตร์ทุกศาสตร์หรือแม้แต่พรหมยานพยากรณ์เนี่ยดูดวงชะตาตัวเองได้อย่างมีความสุขและเจริญรุ่งเรืองครับ
อาจารย์คะก่อนปิดรายการ
ครับ
เดียหาว่าเดียนลองของเลยได้ไหมคะ
ครับ
เดียนอยากอธิษฐานค่ะ
ได้เลยครับอาจารย์
ช่วยดูดวงให้รายการของอาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อยได้ไหมคะ
หยิบ3 ใบ
เดียนต้องการเป็นหนึ่งในปัตตภีไทยค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ใบที่สองค่ะใบที่สามใบนี้ค่ะใบนี้ ค่ะ
อาจารย์ครับใบแรกน่าสนใจครับอาจารย์ใบแรกมันจะเป็นตัวแทนของไพ่เทพบุตรยุติธรรมเนี่ยมันพูดถึงสถานการณ์หรือรายการเนี่ยมันอยู่ได้กลางๆสบายๆมีเหตุมีผลอยู่ได้เรื่อยๆผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนครับอาจารย์แต่พอใบกลางเนี่ยใจของอาจารย์เป็นอย่างนั้นจริงๆครับใบนี้มันแทนพระอรุณเทพบุตรเนี่ยมันหมายถึงคนขี่ม้า7ตัวนะหมายความว่าอาจารย์อยากจะมุ่งไปข้างหน้าให้มันประสบความสำเร็จให้มันไกลขึ้นให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้นแต่ไพ่พระอินทร์เนี่ยถามว่ามันอยู่ได้ยาวๆไหมคำตอบคืออยู่ได้ยาวๆแต่ไพ่พระอินทร์หมายถึงการสั่งสมบุญบารมีจนกว่าจะขึ้นสูงสุดฉะนั้นก็จะบอกว่ารายการของอาจารย์จะอยู่ได้ยาวนานอย่างที่อาจารย์ต้องการครับแต่ถ้าอาจารย์อยากจะให้ดังกว่านี้แรงกว่านี้อาจารย์จะเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่ได้เอื้อเท่าไหร่
เหรอคะ เหรอ
แต่สำเร็จแน่นอนนะอาจารย์
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นการทำนายดวงชะตาจากไพ่ยิปซี นะครับทุกท่านเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมเชื่อนะเพราะว่าไพ่ยิปซีเนี่ยแม่ผมก็ดูเหมือนกันก็แม่น นะครับผม มันก็เป็นศาสตร์ที่แบบบอกว่าคือเขาทำให้แม่นอยู่แล้ว <laughs> จะบอกว่ายังไงดีนะแต่ก็เป็นความเชื่อของใครของมัน นะครับ ทีเนี้ยถ้าใครอยากเป็นกระบอกเสียงกับข่าวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ออกไปนะครับผม คือผมที่เบลอร์ว่าเพราะว่าป้องกันการติดลิขสิทธิ์นะครับก็เลยเบลอไว้ นะครับผม ก็ มันมีเรื่องของการแบบ คนในจะตีกันเอง แล้วจุดจบนะครับจะมีคนชี้ขาด ซึ่ง เทปนี้ผ่านมาแล้วประมาณสัก10กว่าวันนะประมาณตีไป2สัปดาห์ นะครับตีไป2สัปดาห์นะเทปนี้ถูกทำนายไว้2สัปดาห์ซึ่ง มันตรงจนขนลุกทุกท่านเชื่อไหม เชื่อหรือไม่เชื่อ <laughs> ล่าสุดนี้ก็สำนักพุทธไงออกมานะครับผมพระเอกของเรื่อง นะครับผม นะครับทาง ทีม Avenger นะครับก็ได้มีการไป แจ้งปอท.ด้วย นะครับ นี่แหละคือจุดจบมันจะมาถึงแล้ว ทุกท่านก็คอยติดตามดู มันจะมีการหักหลังให้ร้ายกันจริงหรือเปล่าก็ต้องคอยดูนะว่าตอนนี้คนที่อยู่ข้างในตอนนี้ จะมีคนแบบแทงข้างหลังกันหรือเปล่า ออกมาแฉกันเองหรือเปล่า อันเนี้ยมันน่าสนุกกันตรงนี้ บอกเลย นะครับ จากนั้นแล้ว อาจารย์ยิ่งศักดิ์ดูไพ่ผมว่าเลยว่าแม่นแน่ๆนะครับโดนแน่ๆ ทุกท่านลองแสดงความเห็นกันมาได้นะครับว่ายังไง ก็มีพี่ๆนะครับผม นะครับพี่ๆ FC เนี่ยส่งมาให้ผมนะครับเทปนี้อยากให้ผมแบบดูแล้วก็เอามาทำคลิปอะไรประมาณนี้แหละผมก็เลยอาจทำคลิป เพื่อเป็นกระบอกเสียง นะครับ ก็ฝากทุกท่านช่วยกันพิจารณาดู นะครับลองไปแย่ๆดูนะครับผมเอ๊ะจะมีใครออกมาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย รีบออกมานะครับถ้าไม่ออกมาเดี๋ยวเจอหลายกระทงกว่าเดิมนะครับผมสวัสดีครับ